ซึ่งเรื่องนี้นะคะคุณวันมูหะมัดนอร์ มะทาก็นัดประชุมรัฐสภาโหวตนายกรัฐมนตรีรอบใหม่แล้วค่ะวันที่ 27 กรกฎาคมนี้โดยจะเปิดให้อภิปรายคุณสมบัติให้เสร็จภายในเวลา 17 นาฬิกานะคะก่อนที่จะเริ่มโหวตแล้วก็ย้ำหนักแน่นแน่นอนว่า
ครับ
ไม่ใช่คุณพิธาที่จะได้รับการเสนอชื่อเป็นนายกแล้วแน่นอนค่ะ
ครับวันนี้ครับนายวันมูหะมัดนอร์ มะทาครับประธานรัฐสภาฮะมีการเปิดเผยถึงการประชุมร่วมรัฐสภาครับเพื่อพิจารณาโหวตนายกรัฐมนตรีรอบที่2ครับว่าจะมีขึ้นในวันที่ 27 กรกฎาคมนี้ฮะโดยเริ่มประชุมตั้งแต่เวลา 9:30 น.และไม่วางแผนอะไรมากครับดำเนินการไปตามกฎหมายเมื่อเข้าสู่ระเบียบวาระก็จะมีการเสนอชื่อบุคคลครับที่สมควรเป็นนายกรัฐมนตรีจากพรรคการเมืองฮะจากนั้นก็จะมีการเปิดอภิปรายถึงเรื่องคุณสมบัติของผู้ถูกเสนอชื่อหากไม่มีปัญหาก็จะเดินหน้าโหวตตามรัฐธรรมนูญมาตรา 272 ครับซึ่งตอนนี้ยังไม่ทราบว่าจะมีการเสนอชื่อมารายชื่อกี่คนแต่ก็ต้องยึดตัวเลขคนที่ได้เกิน 374 เสียงครับก็จะได้เป็นนายกรัฐมนตรีนะฮะส่วนกรอบเวลาในการอภิปรายเนี่ยยังไม่มีการกำหนดเช่นกันอาจจะต้องมีการพูดคุยกับวิปทั้ง 3 ฝ่ายอีกครั้งเบื้องต้นครับจะให้อภิปรายเสร็จก่อน 17 นาฬิกานะฮะจากนั้นก็จะมีการเดินหน้าโหวตครับโดยใช้วิธีเดิมก็คือแบบเปิดเผยแล้วก็ขานชื่อครับ
ค่ะก็นายวันมูหะมัดนอร์ มะทานะคะก็บอกว่าการโหวตนายกรัฐมนตรีครั้งนี้ค่ะไม่ทราบว่าจะเสร็จสิ้นเลยหรือไม่นะคะแต่ว่าประชาชนก็อยากให้เสร็จสิ้นกันอยู่แล้วค่ะแล้วก็จะได้นายกรัฐมนตรีโดยเร็วส่วนที่มีข้อสงสัยนะคะว่าหากญัตติเปลี่ยนมีการเสนอชื่อบุคคลอื่นแล้วก็เสนอชื่อนายพิธา
ครับ ครับ
แคนดิเดตนายกพรรคก้าวไกลด้วยนะคะนายวันมูหะมัดนอร์ มะทาก็ย้ำค่ะอย่างที่บอกเลยว่าตามข้อบังคับข้อที่
ครับ
41 ที่มีการลงมติไปแล้วในสมัยการประชุมนี้จะเสนอชื่อนายพิธาขึ้นมาอีกไม่ได้อีกแล้วค่ะ
ก็คือพูดง่ายๆคือข้อเสนอที่นักวิชาการพูดว่ามันอาจจะมีเขาเรียกว่ามีการเปลี่ยนแปลงแล้วเนี่ยใช้ดุลยพินิจของประธานสภา
ค่ะ
ให้เสนอชื่อคุณพิธากลับมาได้เนี่ยคุณวันนอเนาะก็คือบอกว่าไม่สามารถทำได้แล้วจริงๆ
ใช่ถึงแม้ว่าจริงๆแล้วทางเพื่อไทยหรือว่าทางหลายคนนักวิชาการหลายคนเขาก็บอกว่าจริงๆข้อเสนอของข้อบังคับการประชุมที่
ครับ
41 เนี่ย
41
มีการแนบท้ายอยู่เหมือนกันว่าจริงๆถ้าเกิดสถานการณ์การเปลี่ยนแปลงสามารถที่จะให้ท่านประธานสภาเนี่ยมีการลงมติเปลี่ยนได้เนาะแต่อันนี้ก็ท่านวันนอก็เรียบร้อยค่ะปิดทางเรียบร้อยไม่ใช่คุณพิธาในครั้งต่อไปแล้วอย่างแน่นอนค่ะ
ครับ ใช่ ครับ ชัดเจนแล้วนะฮะ ครับ ครับ